เดี๋ยวอาชีพติดปากวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูอาชีพหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยง พลาดนิดเดียวอันตรายถึงชีวิตเลยนะพี่แบงค์กับการเลี้ยงต่อหัวเสือค่ะเขาบอกว่ารายได้ดีเลยตกเดือนละกว่า
ฮะ
30,000 บาทค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่บ้านหนองบัวอำเภอปากปากนะคะ จังหวัดนครพนม ชาวบ้านส่วนใหญ่เขายึดอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือขายค่ะ สืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้านในการตามหารังต่อหัวเสือ เหยื่อที่ใช้ล่ออย่างคุณพี่ท่านนี้เขาก็จะใช้ตั๊กแตน เนื้อหมูหรือเนื้อวัวเนี่ยออกมาล่อนี่แหละค่ะ แม่ต่อเขาก็จะออกมาหาอาหาร พอเจอเนื้อแบบนี้เขาก็จะเอากลับไปเลี้ยงลูกต่อในรังชาวบ้านก็จะวิ่งตามแม่ต่อไปจนถึงรังต่อในป่า จากนั้นเนี่ยก็จะใช้วิธีย้ายรังต่อออกจากป่าในตอนกลางคืน อันนี้คือล่อเสร็จนะ แม่ต่อเขาก็จะไปเอาเนื้อกลับไปที่รัง เสร็จตอนกลางคืนชาวบ้านเขาก็จะย้ายรังมาเก็บรักษาไว้ที่ไร่นาของตัวเอง เนี่ยวิ่งตามแบบนี้เลย
ฮะ
ตอนแรกนึกว่าวิ่งหนีต่อไม่นะ วิ่งตามต่อไปหารังในป่าค่ะ
ครับ
แล้วพอได้รังมาแล้วก็จะเก็บไว้ที่ไร่นาแบบนี้ใช้เวลา 2-3 เดือนรังก็จะโตเต็มที่สามารถเก็บผลผลิตตัวอ่อนมาขาย นี่ก็คือรังต่อโอ้เนี่ยผลผลิตมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ส่วนเอาไปทำอะไรเขาบอกว่านิยมนำมาทำเมนูเด็ดแกงต่อห่อหมก
ครับ อุ้ย
ผัดยำนึ่งแกงคือทำได้หมดตามความชอบเลย
สารพัดเมนู
ใช่ แต่เขาบอกว่าการเก็บรังต่อต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ต้องใส่ชุดป้องกันหัวต่อ
ทำไมอะฮะ
หัวเสืออย่างมิดชิดนี่คือชุดของคุณพี่ไม่ได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไหน
<laughs> ไม่งั้นต่อต่อยฮะ
ต่อต่อยตายได้นะคะจริงๆเพราะเขาบอกว่าพลาดนิดเดียวเนี่ยจะถูกต่อหัวเสือต่อยแล้วก็มันอันตรายถึงชีวิตด้วย
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยปกติเมื่อก่อนเขาอาจจะใช้ไฟเผารังต่อ แต่ว่านี้ปัจจุบันไม่นิยมแล้ว เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ชาวบ้านเขาก็จะล้วงเอารังต่อบางส่วนออกมาขาย
อ๋อ
แล้วก็เก็บรังต่อให้ทำรังเสริมด้วย
ครับ
ก็สามารถเก็บผลผลิตได้ครั้งละ 2-3 รอบ ส่วนรังต่อที่ล้างแล้ว ชาวบ้านก็จะนำมาทำเป็นเครื่องรางประดับบ้านตามความเชื่อว่าจะเป็นการต่อเงินต่อทองมีความเชื่อด้วย
ครับ
แล้วก็รังที่มีความสวยงามก็จะถูกเคลือบเงาให้คงทนถาวร ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ 3-5,000 บาทขึ้นอยู่กับขนาดและความสวยงาม ก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วเดือนละ 30,000 บาทเลยทีเดียว
แล้วคนที่ไปเอารังต่อตอนนี้ก็ยังอยู่ดีมีสุขหรือเปล่าอะ
อยู่ดีโอ้โหหมวกกันน็อกขนาดนั้นต่อยไม่ได้ค่ะ <laughs> แน่นมาก
<laughs> ถ้ารับสมัครนะฮะแรงงานเพิ่มเดี๋ยวติดต่อน้องเอ๋ยไปได้นะ
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวพี่แบงค์ไปก่อนละกัน
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ